สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไปเก็บไข่ ดูบ่ายสามโมง หนาว อากาศตอนนี้กลางคืน หนึ่งองศา สององศา สามองศา กลางวัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า องศา อยู่ประมาณนั้น นี่ดู ยังไม่แดงเลยสักอันนะเพื่อนๆ โอ้ย ไม่ใช่ดู ยายเอาไอ้นี่มากันบังไว้ ก็ดูติดพริกนะ ดกจนเนาะ นี่ อันนี้มันเขียวมันมองไม่เห็นเฉยๆ แต่มันดกมากพริกนะ ดกอย่างนี้ทุกปีเลย ยายเลยเอามากันกันไว้ เผื่อช่วยได้หน่อยเนาะ สององศา สามองศาเพื่อนๆ กลางคืน พอดีมันมีพลาสติกแหละ เอามาบังๆไว้ ยายจะไปเก็บไข่ เย็นนี้จะไปเดินเล่น อาทิตย์ละครั้ง พอดีเพื่อนในหมู่บ้านเขาสั่งไข่ เขาก็เลยบอกว่า เธอมีแอปเปิลเอามาให้ด้วยนะ สี่ลูก <laughs> ดู <laughs> มีการบอกแอปเปิลสี่ลูก เออ ไป นี่ถั่วยาย นี่ยายก็จะมารื้อแล้ว ไปเก็บไข่ ไปเก็บแอปเปิล ผ้าไม่รู้จะแห้งหรือเปล่า เนี่ย ในนี้มันเริ่มไปหมดแล้ว เริ่ม เริ่มแบบเงาเงาเศร้าๆแล้ว จะได้เวลากลับเมืองไทยแล้ว <laughs> อ้าว แฟนยาย ปิดไวแท้ ปิดไก่ละ <laughs> เขาสั่งยี่สิบฟอง แต่พอดียายมีประมาณสิบฟองแหละ วันนี้พี่เหมือนก็กินไปสี่ฟองละ <laughs> นี่สามวัน ไป ไปเก็บแอปเปิลหน่อยนึง เขาไม่ได้สั่งหรอกลูกแพร ยายจะเก็บไปให้หน่อย เอาไว้ก็รวงทิ้ง แต่ไม่รู้ เขาบอกว่าเอาเก็บแอปเปิลให้เขาสี่ลูก ยายนึกว่ายายฟังผิด เขาพูดมานะ เขาไม่ได้พิมพ์ เขาฝากเสียงมา ยายนึกว่าฟังผิด ก็เลยให้แฟนยายฟัง <laughs> มันก็ไม่ผิดนะ เขากลัวยายถือไปหนักมั้ง ยายต้องถือไปในหมู่บ้านอีกนะ นัดเจอกันตรงหมู่บ้านนะนะ ตัวเองไปเก็บอันที่ร่วง <laughs> อันที่กิ่งหักตัวเอง เก็บให้เขา มาเก็บเอาอันสวยๆ นี่ยายก็จะไปเก็บอีก หมดแล้วกระป๋องหนึ่งวันนั้นตากหมดแล้วเนาะ เก็บให้เขาจากต้น ตัวเองไปเก็บเอาที่ร่วงพอ ไป ได้แล้ว ผลสุดท้ายวันนั้นบนพี่หมื่น <laughs> สายยางนะจำได้ไหม ยายไปเอามา เชื่อไหม ได้รถแค่ครั้งเดียว ไม่ใช่รถที่นู่นนะ รถในบ้านผัก รถในบ้านผักแล้วก็เปิดใส่กะละมังดำนั้นไว้ ครั้งเดียวเอง ผลสุดท้ายทางนี้ไม่ได้รถ เออ อากาศมันก็หนาวแล้ว แล้วก็เออ ก็จริงของเขา ไม่ต้องรถแล้วอ่ะ อากาศมันหนาวแล้ว ตอนเช้าอ่ะ หมอกมันลงเยอะ เออ นั่นแหละ จริงของเขาอะแหละ <laughs> เข้ามาในนี้ หิ้วมาก็ได้เนาะ เออ รถแค่ในบ้านพัก ไป นี่ เอาผลไม้ไปฝากเพื่อนด้วย <laughs> โอ้ ใส่เสื้อ แขนยาวสองอันนะเนี่ยเพื่อนๆ หนาว อยู่ในบ้านไม่รู้ว่ามันหนาว <laughs> ต้องรีบเดิน ให้มัน ให้มันอุ่น
Ach, Freitag ist Feiertag. Ach ja, da damals zum Friseur. Da bin ich schön. Ne?
ไปป่า ไปป่ากระเทียมป่า อันนี้ยังไม่ถึงนะ ป่าแรก ไม่ได้เดินนานละ ไม่ได้เดินป่านานละ สามคนไม่มา ขาดไปสามคน อุ๊ย สะดุด สะดุดรากไม้เกือบล้ม
Schon im Pilz.
ใครเนอะ ชน เอามาใครเนอะ
Hat keine gefunden.
นี่
Ja, das sind die Nächte zu kalt.
Ja, vielleicht nächste Woche vielleicht.
Ja.
Aber zu kalt auch noch.
Ja.
ไม่ ไม่มีหรอกป่าเนี่ยไม่เคยมีเห็ดหรอกเพื่อนๆ แต่ก็มองหาเผื่อเจอ ไว้กี่เหิดเหียโอ้ซูฟี่เหลือเสียอ๋อโอชี
Ja, die sind vom Uschi, ja.
โอชี ยายายากิเซน
Hat der so einen weißen Hund, der Uschi?
ชาวมาเอ๊ะเอาพัด เซน
Hat der so einen weißen Hund?
ยา
Der ist aber, sieht hübsch aus.
ชาวมา
Ach, der passt hier auf, der Hund.
ยาพัดเอาชิบชาเพื่อ เลี้ยงแกะ หมาเลี้ยง
Ich dachte, Uschi wäre sein.
แกะ Ja, aber weiß nicht, einmal wir haben dort gesehen, auch mit Hund.
Ja.
Aber gut, ne? Aufpassen.
Aber da, ihr habt sicher keine Schafe gekauft, ne?
Nee. Ich glaube, gestern ich habe Wein gemacht, <laughs> pflück machen Wein.
Ja.
Hallo, Kuh. Hallo, oh, Milch, schau mal, wie Milch. Baby, hallo. Nan, siehst du, wir reden mit mir, Kuh. <laughs> Kuh, Kuh, Kuh. Oh, oh, mo. Oh, wow, wow.
Ich bin ja gelaufen bis dorthin.
ไม่มีเลย ทั้งเห็ดพิษเห็ดอะไรก็ ไม่มีเพื่อนๆไม่เห็นมีเลย
Bin ein paar Mal stehen geblieben, hatte Gott sei Dank Wasser mit, dort ist auch jemand umgekippt, den haben sie Krankenwagen Fahrrad gefahren.
แต่ป่านี้ก็ไม่เคยได้ยินว่ามีเห็ดนะ มันคนละ อะไรนะ มันไม่มีต้นสน
Das war wirklich unabhängig.
น่าเสียดาย จะเอาอยากจะเอาเชื้อมาทิ้งก็ ไกลเกิน
Also Vormittag war hier die Kinder
<laughs> เก็บเห็ดจะเอาเชื้อมาโยนทิ้งก็ไกลเกิน
die haben Programm gezeigt.
เผื่อมันจะขึ้น
Und nachmittags war der Kindergarten. Die haben auch Programm gezeigt. Und dann war die Country-Musik hier mit der Vivien, ja, genau. Und da haben die anderen.
ดูเสียดายดอกไม้
Nee, ich hatte ja den mit den Und ich Rindvieh?
นี่ดอกไม้
Nee, das schmeckte nicht.
Das Softeis, nee.
Das hat das Vanille, aber ich dachte, manchmal schmeckt das auch schön.
Aber es gab Softeis hier im, in, in Ostra, da kam drei Euro eine kleine Portion, da hast du fast gar nicht drauf. Und da hast du
กลับแล้วเพื่อนๆ เออมืดเร็ว เดินไม่ถึง ถึงกระเทียมป่าก็กลับ เพราะว่ามันมืดเร็วเนาะ เดินนานไม่ได้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเลิกเดินแล้ว เพราะว่ามันมืดเร็วเนาะ แล้วทีนี้ก็ ไปเล่น ในในบ้าน ยิมนาสติกในบ้านเนาะ
Aber nee, das eine Mal kann ich immer investieren.
อาทิตย์หน้าถ้าอากาศไม่ดีก็เล่นในบ้านเหมือนกัน บางทีก็เล่นไพ่ เออ หน้าหนาว เล่นไพ่ดื่มไวน์กัน เหมือนกับว่าไม่ถึงกับเชิงออกกำลังกายหรอก ยืดเส้นยืดสายอะนะ
Wo mitgekommen? Wieder erkannt.
Ach, Klassenlehrerin, du bist doch auch schon über siebzig.
Naja, aber warte mal, das hat die Oberstufe, oder wie ist das? Das, das, das heißt ja jetzt anders. Das ist keine Klasse. Bei der, die können sie nicht mehr operieren, bei der lässt sich die Makula, die sieht kaum mehr was unter mancher Mensch
ต้นผลไม้
Ja.
Wie heißt es da?
Hm, ach so, das ist ja auch.
Weil die ihr Revier sozusagen verteidigen, ne?
Naja.
Hallo.
Ich
Niedlich, ne? Niedliche Hund, ne? Schau mal, niedlich.
Ja,
Ne? Hübsche.
schau, das wäre doch was für dich. <laughs> Ich hab da Platz.
Hallo.
Da bleibst du jetzt im Abend oder
มะเขาเอามาทำไมเนี่ย รู้ไหม
Hm.
เอาหมามาไว้ทำไม เอาหมามาไม่ใช่กลัวคนขโมยนะ เอาเอาไว้ เผื่อมี เอ่อสุนัขจิ้งจอกมากัด มากัดอันเนี้ย เอาไว้ไล่สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาป่า น่าจะหมาป่ามากหมาป่าอันตรายกว่าสุนัขจิ้งจอกมันตัวใหญ่กว่าหมาป่ามันใหญ่กว่าสุนัขจิ้งจอก ปิลมากันมา
Ja, schön, ja.
Wahnsinn. Aber schön lange.
Ganz rot, hier sind ganz rot, rote und sonst rot weiß.
Aber schön.
Hallo?
มืดแล้วมัวแต่ หน่วย อะไรนะ
Nächste Woche in Urlaub? Nee.
ไปละ
Mit meiner Tochter, ja, ist in der Ferien.
มัน ผู้ชายไปแล้วเขาไป
Aber wo Woche in Bentschen.
พวกเราไปผู้ชายเขาก็ไปต่อ หนึ่งทุ่มแล้วทุ่มสิบสิบห้านาทีมืดแล้ว อาทิตย์หน้ายายจะมาด้วย มาเดินกลับบ้านคนเดียวก็กลัว เออลืมไปเนาะ ต้องให้แฟนยายมารับ มันมืด หนึ่งทุ่มสิบห้า อาทิตย์หน้าก็มืดลงไปอีกอาทิตย์ต่อไปก็มืดลงไปอีก ดูบรรยากาศตอนหนึ่งทุ่มครึ่งเพื่อนๆนี่ นี่ป่าที่ยายเดินไปผ่านเมื่อกี้แต่ว่าป่านี้ป่าแรกไปป่านู้นข้างหลังนู้นเป็นป่า อะไรนะ กระเทียมป่า นี่ บ้านยาย มืดละ เดี๋ยวข้างบ้านได้ยินเขาจะไปแล้วเขาจะไป สังสรรค์ <laughs> หลังจากพวกเรากลับ เขาก็ไปพวกผู้ชาย แฟนยายนานๆไปกับเขาทีนึง